ซี่โอ้โหพวงนี้ มึงเห็นว่าน่าจะพ่อพันธุ์เขียวปืดหลาวทุกคนดู ดู แล้วมาลุ้นกันว่าจะพ่อพันธุ์เขียวปืดไหมเนาะพวกนี้
Sorry ass D J.
โย what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเรียนประกาศ เอฟ ซี จากแหล่งนู้นเมื่อกี้ที่มันเห็นชนเนาะแล้วก็มาพบแหล่งนี้เนาะ น้ำแห้งทุกคนดู แต่ว่าไหนๆมันก็แห้งแล้วเราลองสำรวจดูนะว่าจะมีพ่อพันธุ์หลงเหลือหรือเปล่า
เราว่ามีแต่ว่า
มันมันก็น่าว่าจะมีเดี๋ยวลองมาเดว่าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วว่าจะได้กี่ตัว ไหนๆดูแหล่งนู้นว่ามันกามา มามาให้เลยรอบแรกก่อน นี่รอบแรกเราคิดว่าไม่มีเลยเห็นไหม พังไปเร็วไปดูไปดูไปดู
เอาถุงไม้ถุงไม้ถุงไม้
ถูกไหมเลยได้ได้แยกเลยเนาะไปกดไลค์กดแชร์และตามมาทุกคนไป let's go ไปทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้ไหมนี่ตรงนี้มันเห็นว่าน่ามีมีฟองน้ำกันนี่
มันรอนะมีวัดเลย
อืมเดี๋ยวมันเห็นจะเลิก
ดีๆหรือ
เลิกไอ้น้องๆเลยก่อนนะ เนี่ย
เผื่อได้หรือ
ไอ้บันป้องป้องมันนี้ใช่ไหมมันแกนะ โอกาสจะมีโหวตมันเห็นว่า อืมขนาดเป็นไงมันแก
จริงเหรอ
บอกแล้ว
ปวดเลย
ไม่มี มันแกร้อนเลยล่ะไอ้พี่ อืมวางไป บอกแล้วอย่าเชื่อมันจะร้อน มันจะว่าดูได้แล้ว เนี่ยในรูนี้มันเห็นว่าน่าจะมีมั่ง เพราะว่ามันน่าจะมาหยบอยู่ในนี้มั่ง ปลามันแบบ มันคิดว่ามัน จะมา ไม่พบแต่ว่าไอพี เดี๋ยว มึงจะช่วยเลยวงวงนะ ถ้าเจอวงเรียกเลยนะ เจอไหม อือหือเต็มรูหน้าเลยมึงแก พบไหมมึงแก โหวดกลางวังเหรอ ไม่แน่นะเพราะกลางวังน้ำมันลึกเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูกันทุกคน ว่าเราจะเจอโหวดบ้างไหม เพราะว่า โหวดไม่โหวดไม่รู้แต่ว่าขี้หัวเต็มๆใช่โอ้โหได้ลูกกับปลาดุกกันแล้วมึงจ้า เก็บเก็บเก็บใส่นู่นจ้าตุงตุงตุง ใส่น้ำเลยใส่น้ำเลยแกหมด <coughs> แกหมดแดมตี ได้ไหมใส่น้ำยังโอ้เนี่ยเจาะลวกโหงนี่
มองจริงเหรอ
โอ้จริงใส่ถุงก่อนอันนั้นนี่เก็บนี่เดียว
ใส่ใส่
ไม่ใส่น้ำไม่ได้ตรงนั้นก่อนเลยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออมึงไม่ต้นก่อนให้มึงอยากถ่ายกันนี่ เอฟ ซีโอ้โหพวงนี้ มึงเห็นว่าน่าจะพ่อพันธุ์เขียวปืดหลาวทุกคนดู ดู แล้วมาลุ้นกันว่าจะพบพันเขียวพืชไหมเนาะปวดนี้มึงจะมาได้ไปอะไรบ้าง นี่ไม่ใช้ปลาดุกก่อนสองตัว
เอาช็อตเด็ด
เนี่ยได้ปลาดุกมาทอง อืมได้ปลาดุกมาทองเก็บก่อน
แล้วเราเดินมาเจอชุดใหม่ลาวอีกเลยแรงใหม่ลาว
นั่นแหละเจ้าโวด
คลิป อี พี ที่ที่โรงลาว
สี่สิบแปดแล้ว
ไหนน้องเดียว
เดี๋ยวเก็บปลาดุกก่อน
เดินร่าๆแต่เดี๋ยวไปสักคนหว่า
นัวนัวฟองอยู่นู้นกันนี่นี่
เราเดินมาเจอวัว
เนี่ยฟองทุกคนขอบแล้ว เออ
ธรรมดา
ปกติเนาะ ขอบแล้วไหมวอด
ไม่ยี่ไหน
นานก็น่านุ่ง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฟองผู้เร่งเจอ
ขาวปิดเลย
น่าจะว่าตัวตัวเกลแล้วกันเนาะ
น่าไปทำงานล่ะ
ไปแล้ว
ไหนอ๋อนั่น
นั่นน่ะนี่ นี่
อุ้ยร้อยนัด
เลยดิ
จับได้มือไหม อยู่อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ไม่ไม่เสียงดีกว่าอยู่ไหมไม่รู้ แกวกเลย ไหน
ตาไม่เห็นดิ
มีเลย
อยู่ในโหวต
มีเลยไม่มีมือ เดี๋ยวแกวกเลยนะ
ไม่เห็น
มีเลย
อ่าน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 อนอยู่
จริงเหรอ
เออเห็นเห็นเออเห็นแล้ว
อ๋อน่าเห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้ว
อืมนั่นน่ะ
เอาเลยนะ
เออเอาเลย
ช่วยนะ
เออจ้วงเลยไหนไหนก็ได้ได้เห็นเลย
โอ้โห
โอ้โหตัวจัดเงย
ตัวจักเงยเห็นละอืมนั่นน่ะตัวเงย
อืม เก็บอะไรปริงมาก
อืมวางไป ตัวเล็กก็เอาหมด
ปริงมากอะ
เลี้ยงมากเอง
ตรงไหนตรงดู
เด้ตรงนี้ตรงนี้
หยบหยบเลยปริง
อืมขอบแล้วมึงจะ
ขึ้นเลยขึ้นเราเลยกัน
นี่ไงน้องจะได้ ได้ปลาดุกมา
ตัวจัดเงย
เอาถือไว้มึงจะขอบแล้วมึงเงียบ
วดวดใหญ่นัดแต่ว่า
ปวดตั้งช่วยเองนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราหาไม่ได้มึงจะหาเนี่ยพบเรามึงจะพวกเรา
วดแล้ว
อืม
ไหน
นี่
พบไปปลาวดแล้วเดี๋ยว
นี่ทุกคน พวกเราพวกเราอยู่ใกล้ๆเลย
อืม
เดี๋ยวมาดูกันว่ามีไหมนะ
มีไหมตัวนี้
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่วดที่สองทุกคน
พวกอื่นเหมือนว่ามีเลยเดี๋ยวไปได้ก่อน
นอนอยู่ไหม
อ่าอยู่ลาว
อ่านั่นน่ะวางนั่นอยู่
ตักเลยนะ
จับได้มือเลย
จำนวนริม นั่นน่ะตัวเล็กเลยเอฟซี
อืม
เฮ้ยเล็กเอาก่อนนะ
เล็กหนัดนะ
หารูนะมึงจ้า เอา
ศูนย์ขึ้นมาในมือแล้วเดี๋ยว
เออไปไหนแล้ว
จ้วงจ้วงจ้วง
หืม
จ้วงเลยนี่
มันหลวดไปไหนแล้วเดี๋ยว
ไม่รู้
อ่า
จ้วงนะ
จ้วงเหรอ
อืม วดไม่เหลือ
มันหลวดลงไปทางไหนเดี๋ยว
ไม่รู้ไม่ทันเห็นกันแล้วเว้ย
จริงเหรอ
สองวดเลย
อืมจุนบอล
ศูนย์พ้นเลยเดียว
เรียบร้อย
ถ้ามีเหลือ
มีเดิมกันว่ากันจริง แขวกเลยดี
แต่ปีกันมีนี่
โอ้เนี่ยเหลาคงเหลาจริงฮึ่งจ้า นี่คงนี้คงนี้เลย
ของจริงเลยนู่น
นี่คนฟองนี้ฟองฟองเก่าฟองเก่าฟองแก่
สามฟองเลยพี่ ฟองเก่า
ทางเลย
เอา ฟองเก่าอยู่ไหม
อืมไม่อยู่อยู่แต่ตัวเมีย
อยู่แต่ตัวเมียตัวผู้ไปหน่อย
อืมตัวผู้ไปทำงาน ฮึออกมาหมดแล้ว
อือขึ้นมาเต็มแจก
เดี๋ยว ตัวผู้น่าจะไปทำงาน
ครบสามหมวด
ฮึเก็บไว้หมด
อืม อืมผู้เมียมาดิ
ผู้กันแต่ว่าตัวเล็ก
ผู้ตัวเล็ก
ฮู้นู่
โม่
หม้อ เก็บก่อน
เดี๋ยวปิ้งยังยังยังแคบขอบขึ้นขึ้นไปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเรียกว่าบังเอียดเก็บหมด
อืม
ไม่บื้อเดี๋ยวมันแห้งมันไม่ได้เก็บแล้ว ในมันจ่าพบเลยมึงเห็นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะข้างๆนี่ไหม
เดี๋ยวเราปีนกลับมา
ไม่รู้ขอบเงินแล้วแต่ว่า
นี่เห็นไหม
จริงเหรอ
งัว
ติดอยู่แล้วนะสิ
ติดหลุมอยู่แล้วทุกคน
มึงเห็นก็โดนไปหลายตัวแล้ว
ได้ดีเลย
แต่ไม่เป็นไร มึงเห็นตึงมึงเห็นตึง
ไม่ขา
อือหือได้รูป
พอเลือดออกพอเลือดเลือดซึมพอดี
มัน มาดูกันว่าจะได้อีกไหมนะทุกคนนะ มันเมื่อกี้เราเจอหลายวัวติดต่อกันเลยนะ ฮ่ารอบมึงจ่อบทนี้ โอ้ตัวไม่ใช่ขาวปีดเลยดูนี่ นี่โอ้ดู
สี่ห้าหก
เอฟซีอะไรนู้น มึงจ่อ
มีมีปลาอยู่ในไหม
ไม่รู้นะช่วงนั้นนั่น
เออเอาจ้วงเลย
จงเลยจงเลย
ปวดที่เท่าไหร่ฮะ
ห้าแล้ว
หกกันเลย
ไม่รู้ว่าถ้าได้พอพันไหมมึงจ่า อืมโลขึ้นได้ตัวนี้
อืมขึ้นดำบึดมาเลยทุกคนเออ
คู่คู่คู่
อืมตัวนี้เกินได้เกินได้เกินได้ตัวนี้
คู่คู่ไม่ใหญ่แต่ว่าก็ได้ดีกว่าเพื่อนนะ
เกินได้ตัวนี้
ไม่ใหญ่ก็ดีกว่าเพื่อนได้เนาะ
มันดีกว่าเพื่อนนะว่าตัวนี้
อืมนั่นแหละ เอฟ ซี
อืมดำปุด
สีสวยดี โอเคเมียเมียเมียเอาไปด้วย
นี่เอากันหนึ่ง
เอาหมดแล้วมันไปทำรัง ให้มันรักกันที่นู่นต่อ เพราะว่ามันกำลังรักกัน
มันกำลังจะ
สิงลงสิงเอง
กี่ซิมถูกมั้ง
สิงลงสุมงเอง โอเคเก็บหมด
โอเคกินหมด
แล้วมาทำไมเพื่อนมาทำอะไรเพื่อนใจเย็นดิ
ตามมึงเหยียดไม่เคย
เออ
ห้าหวดแล้วทุกคน
นี่ หาแล้วผมก่อนจ้ะ
ไม่รู้ห้าหวดสี่จำไม่ได้
ไม่รู้แต่นี้น่ามีกัน
หลายอันเกิน
แต่นี้ก็น่าจะมีเลย
ปลา อืม สองถุงสองนั่นอืม
ตรงนี้ก็น่าจะมีอยู่เห็นป่ะ วดเก่าไป เอฟ ซี เราไม่ได้มานาน มันมัน
อ่ะนู่ตวงละเอ้า
เอาไหม
มันก็ใต้จริงเหรอ
ไม่รู้เห็นมันหลุดออกเฮ้ย เอฟ ซี เมื่อกี้เราพบปอดตรงนี้ทุกคนเนี่ยแล้วมันเงี้ยก็ได้ไปแล้ว อืมเรียบร้อยไม่ได้เลยใช่ไหม อืมเรียบร้อยไหนไหนแลกของแลกของให้แลกของให้แลกของ โอ้โห
อันนี้ ล็อกหลัง
อืมถ่ายคนเดียวเต็ม
อันนี้โอ้ยอย่าเลียเลย
ถ่ายคนเดียวแต่ไม่ได้กดเอามังจานี่ฟองโล
เอาเหยียบอะไรครับ
นี่ อืม อืมเนี่ยฟอง
โอเค
มึงจ่าฟองของเท
นี่มึงเหยียดไปเหยียบเอาแล้วเบอร์เล็กเดียว
เรียบร้อย มึงจ่าก่อน อืม เอฟ ซี บังจ่าคนเดียวเลย บังจ่าล่ะ เรียบร้อยเลยบังจ่าเออไม่ทัน
ลุงก็จริงใจตัวเล็กนี่ลำพังเลย
เนาะ
เอือดไปหู
เรียบร้อยพี่เออ อืม
เรียบร้อย
เต็มคาราโบงเลย อื ไปไปเสว่างไป เราไม่ทันเลยเล็กเดียวพี่ ข้างหน้าได้มาชุดหนึ่งลาวสองตัวเก็บหมด
เก็บหมดเลย
เก็บพี่มันแก
เก็บไปปล่อย
อืม ที่บ้านมีของ ที่บ้านมีของเก็บไอ้หมด เพราะว่าพบตัวผู้มั่งเดี๋ยวอะไรดิ อืมไม่เอาเด็กเอง
ขึ้นมาเป็นแจก
ตรงนี้น่ามีมั่งเดี๋ยวอะไรก่อน อืม ฟังปีอ่ะ ตรงนี้น่าจะมีความจ้าฮึล่อ สล่อของจ้า
อืม รวยเห็นนุกขึ้นหนักกุกมาเลย
อืม
เก็บ
ตักนี้มันจะเกือบยี่สิบ เอฟ ซี แป๊บนึง
ตัวคู่กันเนาะ
เอฟ ซี เล่ง อืม อืมหมด เฮ้ยมึงจ่าใจเย็น
เกือบไป
มึงจ่ารักเทแล้วพี่เออ มึงจ่ารักเทแล้ว อะ ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ มันหลุดไปเองนิดเดียวมึงจ่าฮึ่มงั้นละมาแล้ว
เก็บปลา
เก็บหมด
เก็บไม่หมด
ที่ที่เขาหาไม่ได้เขาเก็บหมดเหมือนกันเนาะ
อืม
เราก็เริ่มหาไม่ได้เลยเบื่อปลา
ปลาปลาดีต้องเก็บไม่หมด
ใช่ เราก็เริ่มหาไม่ได้ทุกคนเลย ก็พอเราหาไม่ได้เราก็หาไม่ได้เหมือนคนอื่นนั่นแหละ พอตอนนี้ทีหลังประกาศมึงเห็นแล้วมึงเห็นแล้วแต่เนยไง ถ้าไม่ทำการเก็บไว้ก็จะไม่ฟรี เฮ้ยสอง
ตรงเรา
สองลาว สองลาวจะได้ สองลาวไหนได้ดิ ได้ของก่อน อืม
แจกๆหมดเลย
เต็มคาราเบลกันละบ่อนี้มันจะเออ
อืม
ไปต่อที่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นเช็คเช็คร่างกายก่อน โอเคยังปลอดภัย
มามี
ปลอดภัยอยู่มันไปขึ้นมังเจ้าแล้วไหมพื้น
ออกมาเลย
ฮึเก็บ
แจกเรา
ตามดีตัวเรา อืมอืมอืม อืมเข้ามาใส่ลูกเข้ามาใส่
เอามาใส่ให้หมด
อืมเข้ามาใส่ อืม เรียนอยู่ตรงนี้เหมือนกันเนาะ
อืม
เอาหมดบ่ออุ้ยควงมันกา
ยังเรา
ควงควง อืมศูนย์มันกา อืมศูนย์ พบควงแต่ว่าปลาศูนย์ เรียบร้อยได้ปลาดุกลามันกาเก็บ
ดูปลาดุกมาทิ้งก่อน
เก็บมันกาปลาดุก ปลาดุกนู่นที่บ้านมันเงี้ยเลี้ยงไว้สองเดือนตัวสองโลแล้วสิ อืมไม่เข้า
นี่กันเลย
อืมไอ้ นี่เลี้ยงกาอืม ดีสิ อ่ะ นี่ไง เอาแก สามตัวแล้วทุกคนเราไม่ต้องไปซื้อปลาดุกโลแปดพันเลย เราเลี้ยงเอง เอฟ ซี ทีนี้พอกี่แกงก็ถั่วมังกาเลย ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยล่อ มังกา นั่น
เอา
อืม บอกว่าตรงนี้ตรงนี้เลย อือหือเลย เอฟ ซี
ยี่สิบเรือ
อือหือ อืม
เต็มกรอบ
เต็มกรอบ ปล่อย ตรงนี้ตรงนี้ถึงว่า อือหือ เราไม่คิดเลยนะ ว่ามันจะมาอยู่กันทางนี้พี่ ตัวนี้ไปไหนได้ไม่รู้ อืมศูนย์ มันหลุดไปไหนไม่รู้มันแก่หรือเกี่ยว ตัวนั้น อือหือปลิงอ่าเนี่ยได้มาแล้ว ตะโพ ไวเยาไวเยาแต่เก็บได้ นี่ทุกคนตะโพไวเยา นี่ทุกคนเก็บได้สามตัว เป็นไง ปลิงกรอบ
เต็มแจก
ไหนไหนดิ เช็คลายก่อนแหล่งนี้ เต็มถุง ก่อนจะหมดฤดูมันเก็บให้แล้วเอานูแหล่งนู้นดิ
อันนี้ชุดชุดใหญ่แล้วนี่
นี่ชุดใหญ่นี่ดูแหล่งนู้น อือหือเต็มคาราเบล โอเคเป็นไงฝากกดไลค์กดแชร์เอาลองถุงมารวมกัน
เต็มแจก
อือหือเต็มแจก ฝากกดไลค์กดแชร์ ไปตามอะไรคลิปอื่นต่อจีพี่มาเป็นอำเภอสวย